คุณกำลังอยู่กับ ThaiFranchiseTV.com
สวัสดีค่ะ แล้วก็ตู้นี้นะคะ เป็นตู้ MyPay แบบ One Display ค่ะ ซึ่งตู้นี้นะคะสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ตู้นี้นะคะมีทั้งหมด 4 ภาษาค่ะ สามารถเติมเงินได้ เติมเงินนะคะ ทุกเครือข่ายเลย แล้วก็ระบบ AIS เนี่ยสามารถเติมใช้บริการแบบเติมเงินแบบรายเดือนได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ตู้ MyPay ของเรานี่เลย ก็ยังสามารถจ่ายค่าเคเบิลทีวีได้นะคะ เติมเงินออนไลน์ต่างๆสำหรับใครเนี่ยที่อยากรู้ว่าเติมเงินออนไลน์เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ใครอยากซื้อแอปพลิเคชันต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถมาเลือกได้เลยว่าเราจะซื้อแอปพลิเคชันตัวไหน เติมเงินตัวนั้นได้เลยค่ะ สามารถมาเลือกได้เลย นอกจากนี้ค่ะ เติมเงินเกมออนไลน์ต่างๆนะคะ เติมได้ทุกเกมเลยนะคะ ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ซื้อรหัสโทรทางไกลต่างประเทศค่ะสำหรับใครเนี่ยอยากโทรทางไกลต่างประเทศ แล้วก็ สามารถมาซื้อรหัสได้ผ่านตู้ของเราค่ะ ตู้ของเราเนี่ยก็มีเครือข่ายต่างๆ มากมายเลย สามารถไปเลือกโปรโมชั่นได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถซื้อรหัสอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ได้นะคะ เติมเงินบริจาคการกุศลผ่านตู้ของเราได้เลย รับรองว่าถึงแน่นอน อันนี้เป็นมูลนิธิเรือนกระจกนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การท่องเที่ยวใครที่ไปดูเหมือนแพ็กเกจท่องเที่ยวนะคะในอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยที่จะชำระสามารถมาชำระได้เลยผ่านตู้ MyPay ของเรา แล้วก็วิธีการชำระของเรานะคะ ก็มี 2 ช่องทางได้แก่เป็นเงินสดหรือว่าใครที่มีบัตร Smart Purse ค่ะ สามารถเนี่ยมาใช้บัตร Smart Purse เนี่ยชำระค่าบริการได้ผ่านตู้ MyPay ของเราค่ะ